สวัสดีทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านสวน 33 คาเฟ่แอนด์คายักย่านพระราม 2 นี่เอง ก็เดินทางมา ไม่ยากนัก อยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลพระราม 2 เนาะก็สามารถขับรถมาโดยรถส่วนตัวหรือรถแท็กซี่ก็สามารถมาได้ โดยที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆ น่ารักน่ารักบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ และก็มีเครื่องดื่มและก็อาหารทานเล่น เนาะมีให้เลือกแล้วก็ราคาก็ย่อมเยาไม่แพง และนอกจากที่เป็นคาเฟ่แล้วยังมีพายเรือคายัคคอยให้บริการอีกด้วย ใครที่ชอบสายคาเฟ่และรวมไปถึงการพายเรือชมบรรยากาศชิลๆก็สามารถแวะมาที่นี่กันได้
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่บนเรือคายักเดี๋ยวเราจะ พาไปชมบรรยากาศริมคลอง ตอนนี้เรา กำลังพายเรือ ไปตามลำคลอง ก็จะมีแดดบ้างร่มบ้างเนาะ ก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บรรยากาศดี อากาศสดชื่น ตรงนู้นเนาะในบรรยากาศริมคลอง ก็จะมีความเขียวชอุ่มมี ต้นมะพร้าวด้วย เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นต้นมะพร้าวคู่เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ นี่คือกำลังหลบมุมอยู่ใต้ต้นไม้ นี่คือแทบไม่เชื่อเลยว่าเราอยู่ที่ย่านพระราม 2เนาะ ก็คือบ้านสวน 33 เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็มีพายเรือคายัก จะลำละ1คนหรือ2คนก็ได้คิดในราคาต่อคนชั่วโมงละ100 บาทเนาะก็มาได้บรรยากาศชิลๆริมน้ำบรรยากาศสีเขียว แล้วก็ ใครที่กลัวร้อนก็มาตอนเย็นได้ ไม่แทบจะไม่เชื่อเลยว่าอยู่ที่ในกรุงเทพกันนะเนี่ย และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจก็คือเป็นต้นมะพร้าวไขว้คู่กันเนาะแบบนี้ก็จะมีนกบินไปบินมา ข้างทางก็จะเป็นวิวสวนมะพร้าว สดชื่นมากๆเลย พายเรือมาก็เจอกับฝนตกเล็กน้อยแล้วเราก็ พายกันต่อ
แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย